มีอะไรครับ เคารพกติกา ขัดแย้งกันได้ นะครับ แต่ต้องอยู่ใต้ กติกานะครับเหมือนเล่นบอล ความขัดแย้งไม่ใช่ปัญหานะครับ ขอเพียงอยู่ใต้กติกาและทุกคนจะเสมอกันใต้กติกาฟุตบอลก็แข่งกันได้ละ เลือกตั้งก็เลือกตั้งกันได้แล้วนะครับใครชนะการเลือกตั้งไม่ใช่ปัญหา ถ้าเคารพ กติกานะครับ มีอะไรครับเมื่อกี้มีอาจารย์เสนอมาเรื่องประชาธิปไตย มีเรื่องการเคารพความแตกต่างใช่ไหมฮะ ก็อยู่ตรงนี้ นะครับเพราะทุกคนก็เป็นเจ้าของประเทศกันครับแตกต่าง กันแล้วจะอยู่ร่วมประเทศกันยังไงครับก็ต้องเคารพ ซึ่งกันและกันนะครับ เคารพ ความแตกต่าง มีอะไรครับ รู้จักหน้าที่อ่า เรามีสิทธิใช่ไหมครับตามระบอบประชาธิปไตยเราเป็นเจ้าของประเทศครับ จึงมีสิทธิ เช่นเดียวกับเจ้าของบ้านย่อมมีสิทธิในบ้านตัวเองคำถามคือแล้วเจ้าของประเทศคนอื่นเขามีสิทธิ์ไหม ตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสามนะครับบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุม ถามว่า เหตุฉะนี้เราจึงสามารถชุมนุมกันโดยปิดถนนได้ใช่หรือไม่ ไม่ได้เพราะ เพราะละเมิดสิทธิผู้อื่น เจ้าของประเทศคนอื่นเขาก็มีสิทธิ เหมือนกันกับเรา สิทธิของเราจึงใช้ได้เท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิของเจ้าของประเทศคนอื่น เพราะนั้นก็ต้องเคารพสิทธิผู้อื่น นะครับ แล้วก็ อีกสักข้อนะครับ ก็ต้องเคารพหลักความเสมอภาคด้วย ความจริงมันรวมอยู่ด้วยกันได้นะครับเคารพความแตกต่างเคารพสิทธิผู้อื่นเคารพหลักความเสมอภาค นะครับแต่ผมแยกออกมาให้เห็น มีอีกสักข้อหนึ่งไหมฮะ ความเป็นพลเมืองเนี่ยประชาชนจะปกครองตนเองเนี่ยต้องแต่ละคนต้องเป็นยังไงครับ เอาแต่ งอมืองอเท้า รอคนอื่นมาป้อนให้ รอคนอื่นมาแก้ปัญหาให้นี่เป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยได้ไหมนักเรียนในโรงเรียนเนี่ย เอาแต่รอคุณครูมาป้อนให้ป้อนให้ได้ไหมครับเราต้องมีอะไรต้องทำด้วย ตัวเองนะครับจะเป็นการปกครองโดยประชาชนได้ประชาชนก็ต้อง ต้องพึ่งตัวเองได้ครับ ต้องรับผิดชอบตัวเองได้ สรุปแล้วเนี่ยนะครับในความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันก็คือตรงนี้แหละครับ เราต้องร่วมกันรับผิดชอบ ต่อส่วนรวมครับ ส่วนรวมคืออะไรครับ ส่วนรวมคือส่วนของพวกเรา แต่ละคนรวมกันเข้า เป็นส่วนรวม ส่วนรวมมิใช่ส่วนอื่นที่แยกออกไปจากตัวเรา ส่วนรวมนั่นแหละคือส่วนของเราครับ ถ้าส่วนรวมแย่ ส่วนของเราจะดีได้ไหมครับ ก็แย่ไปด้วยประเทศไทยแย่เราจะดีได้ไหมครับแล้วก็แย่ไปด้วย แล้วประเทศไทยแย่เพราะใคร ก็เพราะคนไทยแต่ละคนใช่ไหมครับทำให้แย่แบบนี้ใช่ไหมครับ ทำส่วนของเราให้ดี ส่วนรวมก็จะดีด้วย ส่วนรวมจึงไม่ใช่ส่วนอื่นที่แยกไปจากตัวเรานะครับมันคือส่วนของเราแต่ละคนนั่นแหละ รวมกันเข้าเป็นส่วนรวมเพราะนั้นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยครับเจ้าของประเทศทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อบ้านของเรา ประเทศไทยที่แย่ ก็ไม่ได้เกิดจากคนอื่นหรอกเกิดจากคนไทย นะครับปัญหาก็เกิดจากคนไทยนี่แหละเราทำกันเองนะครับในทางกลับกันครับถ้าเกิดเราร่วมรับผิดชอบ นะครับ ช่วยกันทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมาประเทศไทยก็จะเปลี่ยนเป็น ดีขึ้นมาเลยใช่ไหมครับนี่คือเรื่องของความรับผิดชอบต่อส่วนรวมซึ่งต้องช่วยกัน นะครับ ขัดแย้งกันได้ครับแต่ต้องเคารพกติกานะครับต้องเคารพความแตกต่าง เคารพสิทธิผู้อื่นนะครับเคารพหลักความเสมอภาคแล้วก็ต้องพึ่งตนเองได้นะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือหน้าที่ มันคือหน้าที่นั่นเอง คือคือเราจะมีสิทธิทั้งหมดนี่แหละแต่หน้าที่เราคือต้องเคารพสิทธิผู้อื่นนะครับต้องเคารพกติกานะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักเนี่ยมันก็คือมีหกข้อเรื่องนี้ไม่ต้องเขียนไว้ก็ได้ถ้าทำครบมันก็มีเองใช่ไหมครับหกข้อคือรับผิดชอบต่อส่วนรวมเคารพกติกา เคารพความแตกต่าง เคารพสิทธิผู้อื่นเคารพหลักความเสมอภาคและพึ่งตัวเองได้ ถ้าหากว่าจะทำให้เข้าใจง่ายๆ หกข้อมาดูเยอะนะครับอันนี้เป็นพลเมืองที่เป็นเรื่องเหมือนกันทั่วโลกนะครับ พ้นจากนี้ไปแล้วเนี่ยจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้เลือกพรรคอะไรก็ได้จะมีความคิดแบบทางการเมืองแบบใด นะครับจะมีอาชีพใดหน้าที่การงาน เป็นความแตกต่างครับแตกต่างแต่จะอยู่ร่วมกันได้ถ้าประกอบด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ถ้าจะให้ง่ายเข้านะครับความแตกเคารพความแตกต่าง เคารพสิทธิผู้อื่นนะครับเคารพความเสมอภาคเนี่ย มันคือเรื่องของการเคารพผู้อื่น นะครับ เคารพผู้อื่น ถ้าจะสรุปให้สั้นลงนะครับ อ่า รับผิดชอบ ต่อสังคมเนี่ยข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งคือเคารพกติกา นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเคารพผู้อื่น นะครับพึ่งตนเองก็อยู่ตรงนี้นะครับรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็พึ่งตัวเองได้ นะครับแก้ปัญหาโดย พึ่งตนเองนะครับ อันนี้ผมสรุปให้เหลือสามข้อง่ายๆ เคารพผู้อื่นเคารพกติกาแล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบ ต่อสังคมครับเหลือสามข้อเอง พลเมืองระบอบประชาธิปไตยเราต้องการแค่สามข้อนี้เองครับและนี่แหละครับคือสามข้อที่เราขาดไป ประเทศไทยที่ประชาธิปไตยมีปัญหาเพราะขาดสามข้อนี่แหละ เราไม่เคารพกติกาเลือกตั้งข้างหน้าจึงจะไม่จบ เราไม่เคารพสิทธิผู้อื่น นะครับก็จะมีการล้อมทำเนียบปิดสนามบินปิดสี่แยกราชประสงค์อีกทีนึง และเพราะเราใช้เสรีภาพกันโดยไม่รับผิดชอบ ประเทศไทยจึงเต็มไปด้วยปัญหา เพราะใครอยากทำอะไรก็ทำสังคมก็จะเสื่อมลงในที่สุดเราขาดแค่สามข้อ นี้เองครับเคารพผู้อื่นเคารพกติกาและร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมเดี๋ยวพักสิบห้านาที นะครับผมจะสาธิตกิจกรรมนะครับวิธีการ ในการสร้างพลเมืองซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติสามข้อนี้จะทำอย่างไร นะครับพักสิบห้านาทีตอนนี้เวลา สิบโมงสามสิบห้า เรามาเจอกันตอน สิบโมงห้าสิบ เยอะสุดนะครับมุมน้องๆนักเรียน ผมขอเริ่ม กิจกรรมต่อไปเลยนะครับเราจะใช้เวลาจนถึง เที่ยงนะครับ เรื่องของการเคารพความแตกต่างเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญมาก นะครับในการอยู่ร่วมกันในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ผมให้เงินทุกท่านคนละสิบบาท ให้ไปซื้อของราคาสามบาท ท่านจะได้เงินทอนกี่บาทครับ เจ็ดบาท มีสิบบาทซื้อของสามบาทก็ต้องทอนเจ็ดบาทนะครับถามทำไม คำถามมันง่ายเกินไปหรือเปล่าอาจารย์ มีคำตอบอื่นไหมครับ มีคำตอบอื่นไหมครับ ทอนบาทเดียวเพราะ ซื้อสามครั้งอันนี้ผิดกติกา กติกาให้ซื้อของแค่สามบาท ถ้าเกิดผมให้สิบบาทเนี่ยเป็นเหรียญห้าสองเหรียญล่ะ เงินทอนกี่บาท ทอนสองบาท ถ้าเกิดผมให้เป็นเหรียญสองบาท เงินทอนกี่บาทครับ ทอนบาทเดียวถ้าผมให้เป็นเหรียญบาท ไม่ทอนเลย เห็นไหมครับ คำถามข้อเดียวกันมีคำตอบที่ถูกต้องถึงสี่คำตอบ ขึ้นอยู่กับว่าใช้เหรียญอะไรไปซื้อ ซื้อของสามบาทด้วยเหรียญสิบบาทก็ทอนเจ็ดบาท ซื้อด้วยเหรียญห้าก็ทอนแค่สองบาท ซื้อด้วยเหรียญสองบาทก็ทอนหนึ่งบาท ซื้อด้วยเหรียญบาทก็ไม่ทอนเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินว่าคนอื่นผิดเราถูกต้องฟังกันก่อน ผมถามท่านว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมาถึงอะไรคือคำตอบที่ถูกต้องครับพรรคการเมืองใดคือคำตอบที่ถูกต้อง พรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยหรือชาติไทยพัฒนาคือคำตอบที่ถูกต้องของประเทศไทยครับพรรคไหนครับ พรรคไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง มีไหมครับ ทุกพรรคถูกหมดนะครับ เพราะเป็นสิทธิของประชาชนในการจะเลือก ถามว่าเมื่อมีสิทธิในการจะเลือกพรรคการเมืองที่แตกต่างกัน เราจะอยู่ร่วมประเทศกันยังไงครับ หรืออยู่ร่วมบ้านกันยังไงถ้าบ้าน ของอาจารย์ใช่ไหมครับถ้าหากว่า อาจารย์เลือกประชาธิปัตย์ และภรรยาอาจารย์เลือกเพื่อไทยหรือกลับกันนะครับ ตัวอาจารย์เลือกประชาธิปัตย์สามีอาจารย์เลือกเพื่อไทยอยู่ร่วมบ้านกันได้ไหมครับ ได้แต่ห้ามคุยเรื่องการเมือง ทำอย่างไรให้อยู่ร่วมบ้านกันและสามารถคุยเรื่องการเมืองกันได้ครับ ทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ ทำยังไง ก็เคารพความแตกต่างของกันและกันครับ ผมไป อเมริกานะครับ เมื่อหลายปีก่อน นานละ สามีผมไปอยู่บ้านที่สามีเป็นเดโมแครต สามีเป็นริพับลิกันภรรยาเป็นเดโมแครตก็ประมาณ คืออเมริกาเป็นระบบสองพรรคใช่ไหมครับแล้วตรงข้ามกัน ผมก็ทดสอบนะครับ ความเข้มแข็งของประชาธิปไตย อเมริกา ขอดูซิว่าไอการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองของอเมริกาเนี่ยแน่แค่ไหน ด้วยการชวนคุยเรื่องการเมืองบนโต๊ะกินข้าว คำถามของผมก็คือว่าพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันพรรคไหนแน่กว่ากัน พรรคไหนดีกว่ากัน ถ้าเป็นประเทศไทยคุยกันได้ไหมครับคำถามแบบนี้ ถ้าคนละพรรคกันก็ตีกันใช่ไหมครับ แต่เราสามารถคุยเรื่องการเมืองบนโต๊ะกินข้าวได้ครับ ถึงแม้ประชาธิถึงแม้ภรรยาจะเป็นคนละพรรคกันกับสามีตรงข้ามกันแต่คุยเรื่องการเมืองกันได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยสนุกด้วย ผมก็มาสัมภาษณ์ทีหลังทั้งสองคนนะครับ ภรรยาก็บอกว่าดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมสามีไปชอบริพับลิกันเอออ้าวไม่เข้าใจเหรอเนี่ย ส่วนสามีก็ตอบแบบเดียวกันผมก็ไม่เข้าใจว่าภรรยาไปชอบเดโมแครตได้ยังไงอ้าวเรารักกันได้ยังไงเนี่ย เอาที่รักกันได้เพราะเคารพกัน เพราะภรรยาก็มีสิทธิเหมือนผมอะ เมื่อผมชอบพรรคหนึ่งได้ภรรยาก็มีสิทธิที่จะชอบแบบของเขาได้ที่แตกต่างกันได้ ประชาธิปไตยไม่ใช่การเปลี่ยนให้คนมาคิดเหมือนกันนะครับ แต่คือการอยู่ร่วมกันได้ ถึงแม้แตกต่างกันด้วยการเคารพ ซึ่งกันและกันครับ ที่เราคุยการเมืองในบ้านไม่ได้ก็เพราะเราพยายามจะไปเปลี่ยนเขาให้มาคิดเหมือนเรา พรรคของฉันถูกพรรคเธอผิดเธอต้องเปลี่ยนเหมือนฉันและเมื่อทำแบบนี้ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันตีกันสุดท้ายก็รุนแรง ประเทศไทยที่แตกแยกก็เพราะเราพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้มาคิดเหมือนเราก็ในเมื่อเรื่องนี้เป็นสิทธิเป็นเสรีภาพอะครับ มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงแค่คำตอบเดียว ทุกพรรคก็มีสิทธิในการลงสมัครรับเลือกตั้งและประชาชนเจ้าของประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ว่าต้องการพรรคการเมืองแบบไหน แล้วเราจะมาทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ กันทำไมครับเรื่องมันง่ายมากเลย ก็เป็นสิทธิเป็นเสรีภาพอะก็ต้องเคารพกัน นะครับนี่คือเรื่องของการเคารพความแตกต่างนะครับผมจะไม่ใช้กิจกรรมอะไรเป็นการพิเศษเพราะว่า จะข้ามกิจกรรมเรื่องความแตกต่างเลยใช้เพียงแค่เรื่องของ เงินสิบบาทซื้อของสามบาทนะครับแต่เรื่องที่ผมจะ มีกิจกรรม ต่อจากนี้คือเรื่องของการเคารพ สิทธิผู้อื่น นะครับ ซึ่งก็จะรวมในเรื่องนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับ กับเรื่องของการเคารพ กติกานะครับผมจะแจกโพสต์อิทให้กับทุกท่าน นะครับคนละสองแผ่น นะครับ แผ่นแรก ให้ท่านเขียนว่า ท่าน ความจริงคนไม่มากนะครับถ้าคนมากจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแต่ว่าคนไม่มากเราทำด้วยกันเลย แผ่นแรกให้เขียนว่าท่านพบเห็นการละเมิดกติกาอะไรบ้างครับในสังคมไทย ท่านพบเห็นการละเมิดกฎหมาย หรือละเมิดกติกาอะไรบ้างในสังคมไทยที่ท่านเห็นนะครับ เห็นจากข่าวเห็นจากหนังสือพิมพ์หรือเห็นด้วยตัวเองอาจจะเป็นในโรงเรียนของเราในมหาวิทยาลัยของเราหรือ ข้างนอกมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นการละเมิดกติกาเพราะประเทศไทยมีการละเมิดกติกา ไม่เคารพกติกากันแบบนี้แหละประชาธิปไตยถึงไม่ ประสบความสำเร็จ